เมื่อวันพระที่ผ่านมา ณ ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาส ได้จัดพิธีบุพเปตพลี ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยพระปลัดสุชยา มุนิเสฏโฐ เจ้าคณะตำบลยี่งอบาเจาะ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส และหัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตร กล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน และกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมกันนี้ก็ได้ร่วมกันถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับบรรยากาศงานบุญในวันนี้ ซึ่งแม้จะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย แต่ชาวพุทธไทยก็ให้ความสำคัญกับการทำบุญในวันพระ โดยเสี่ยงเดินทางมาร่วมงานบุญ พร้อมกับชักชวนบุคคลในครอบครัวมาร่วมด้วย เพื่อหวังจะอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ด้วยความรัก ความผูกพัน และความคิดถึงที่มีต่อพ่อแม่พี่น้อง บุพการีที่ละโลก โดยหวังจะให้ได้รับบุญเพื่อความสงบสุขในสัมปรายภพ สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูที่ปลูกฝังมาจากปู่ย่าตายาย จากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นอริยประเพณีอันดีงามของชาวไทย และทำให้ลูกหลานผู้อุทิศบุญได้บุญจากการทำบุญ และได้บารมีจากการเป็นลูกหลานที่กตัญญูอีกด้วย และยิ่งทำในภาวะเสี่ยงภยันอันตราย ยิ่งทำให้ได้บุญบารมีเพิ่มนับเท่าทับทวี